สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง คนรัก เห็ดนะครับ วันนี้ทางช่องจะมาให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับวิธีการหมักวัสดุเพาะประเภทเปลือกข้าวโพดนะครับ อันนี้คือเปลือกข้าวโพดที่ผ่านการ สี ตัวฝักและเม็ดออกไปแล้วครับ ก็จะเป็นเปลือกแบบนี้นะครับ วิธีการหมักนะครับง่ายๆเลยก็คือ นะครับ เราทำการรดน้ำที่กองนี่นะครับ รดให้ชุ่มเลยนะครับ จนมีน้ำนะครับไหลตั้งแต่ ไหลนะครับ ตั้งแต่ยอดกองมาถึงตามตีนกองด้านล่างนะครับ ซึมออกมา ถือว่าความชื้นถึงตรงกลางแล้วนะครับ แล้วจากนั้นเราเอาพลาสติกคลุม คลุมไว้หนึ่งคืนนะครับ เมื่อครบหนึ่งคืนเสร็จ เราก็เปิดผ้ายางออก แล้วเราก็ย้ายกองนะครับ จากกองนี้ ย้ายกลับมา มาอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมรดน้ำตั้งแต่ยอดกองจนถึงด้านล่าง จนมีน้ำซึมออกมาแล้วก็พลาสติกคลุม ครับ เราทำแบบนี้สลับกันไปนะครับ สลับกันไปทุกวันทุกวันทุกวันจนครบเจ็ดวันนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับ ตัวเปลือกข้าวโพดเขาจะเริ่มอ่อนตัวลงนะครับ นี่ถือเป็นอันใช้ได้นะครับ หมักอย่างน้อยเจ็ดวันนะครับ เพราะว่าการหมักเจ็ดวันนี้จะทำให้วัสดุอ่อนตัว เก็บความชื้นได้ดีแล้วนะครับ แล้วก็จะสร้างอาหารนะครับ ให้กับตัว วัสดุเพาะ เมื่อเราหมักครบเจ็ดวันแล้ว เราก็สามารถเอาไปทำการเพาะปลูกได้เลย ไม่ว่าจะเป็นโรงเรือนกองเตี้ยได้หมดนะครับ ข้อดีของตัวที่เป็นเปลือกข้าวโพดนี้นะครับ หนึ่งหาง่าย สองเปื่อยไว เน่าสลายช้านะครับ และที่สำคัญสารอาหารเยอะ เพราะว่าเขาจะมีตัวแป้งที่ติดมากับ เปลือกข้าวโพดนะครับ แต่ถ้ามีนะครับที่เห็นอยู่ถ้ามีพวกซังข้าวโพดด้วยก็คัดทิ้งมั่งก็ดีนะครับ เพราะว่าตัวที่เป็นซังข้าวโพดนะครับ ที่เป็นฝักอ่อนๆอย่างนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อเขาเจอความชื้นเขาจะนำพาเป็นพวกราส้มติดตามมาด้วยนะครับ ซึ่งไม่เหมาะกับการเพาะเห็ดฟางนะครับ ถ้าแยกได้ก็คือแยกนะครับ ถ้าเพื่อนลองปรับไปใช้นะครับ เกี่ยวกับการหมักวัสดุเพาะนะครับ รับรองนะครับ การเดินเส้นใยการจับเม็ด นะครับ และการ รวมดอกต่างๆก็จะง่ายขึ้นนะครับ อันนี้จะเป็นสาระดีๆนะครับ ของช่อง คนรัก เห็ดที่มาให้ความรู้ในวันนี้นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจต่อผู้สร้างคลิปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ